สวัสดีค่ะ หมอดูชื่อดังเผยประตูนรกยังไม่ปิด ดูไว้เลยต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้น หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปหมอนิดเป็นหมอดูชาวไทยมีชื่อเสียงมาจากการทำนายทายทักดวงการเมืองและเหตุการณ์ทางการเมืองล่าสุดได้เผยคำทำนายเอาไว้ว่า ประตูนรกยังไม่ปิด ธรรมดาประตูนรกจะเปิดแค่วันศาสตร์จีนวันเดียว เมื่อบรรดาวิญญาณร้ายได้ส่วนบุญจากคนใจบุญแล้ว ประตูนรกก็จะปิดภายในวันเดียวกัน แต่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมประตูนรกเที่ยวนี้เปิดมาตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 67 ถึงบัดนี้ประตูนรกก็ยังไม่ปิดสักที จึงเรียนถามผู้รู้เพื่อหาคำตอบ ผู้รู้จึงเล่าให้ฟังว่าปีนี้ประตูนรกที่ยังไม่ปิดเพราะมีวิญญาณร้ายหลายกลุ่มหลายตนยังหลบหนีขุมนรกไปแสวงหาอำนาจ ไปแย่งชิงอำนาจกันอยู่ ท่านพญายมต้องทำงานหนักเพราะมีหัวหน้าวิญญาณร้ายตนหนึ่งเคยตกนรกที่ต่างประเทศมาหลายปี ปีนี้ได้มาประเทศไทยก็หลงเหลิงอำนาจบ้าอำนาจ เที่ยวบงการครอบงำวิญญาณที่เคยเป็นบริวารมาก่อนและวิญญาณที่แยกตัวไปก่อตั้งสำนักเอง ให้ทำการและไม่ทำการตามที่หัวหน้าวิญญาณร้ายต้องการ หัวหน้าวิญญาณร้ายยังออกหน้าแทนลูกที่เพิ่งจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์มาหมาดๆ แต่ลูกหัวหน้าวิญญาณร้ายยังไร้เดียงสายังอ่อนหัดทำอะไรก็ไม่เป็นไม่มีความคิดเป็นของตนเอง หัวหน้าวิญญาณร้ายจึงต้องออกหน้าแทนทุกเรื่องเปรียบเสมือนคนเชิดหุ่นเชิดไปบรรยายไป หัวหน้าวิญญาณร้ายหลงลืมไปว่าหนีนรกมาเกิดชาวบ้าน บางคนเรียกว่าชิงหมาเกิด ซึ่งส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยที่ไปเรียกมันว่าชิงหมาเกิด มันไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง ควรจะให้เกียรติกันบ้าง เพราะหมาบางตัวยังดีกว่าบางคน หมามันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมันมาก อาจจะเปรียบได้ว่าหัวหน้าวิญญาณร้ายตนนี้เลี้ยงหมาไว้เยอะ บรรดาหมาๆทั้งหลายจึงจงรักภักดีต่อหัวหน้าวิญญาณร้ายคนนี้ แค่ผู้รู้บอกว่าอีกไม่นานหัวหน้าวิญญาณร้ายและบรรดาหมาที่เลี้ยงไว้จะถูกโยนเข้าขุมนรกอย่างมากมาย เพราะหัวหน้าวิญญาณร้ายหลงผิดพาหมาหลายตัวไปกัดไปแทะไปโกงกินประเทศอย่างบ้าคลั่งเหมือนหมาบ้า ส่วนลูกที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็พลอยได้รับผลกรรมเหมือนกัน เพราะดันยืนเป็นหุ่นให้หัวหน้าวิญญาณร้ายเชิดอยู่เบื้องหลังด้วยความอ่อนด้อย จึงบริหารงานไม่เป็นสักอย่าง ผู้รู้บอกว่ารออีกไม่นานหรอก ท่านยมบาลจะมาลาก คอบรรดาวิญญาณร้ายและสมุนอีกหลายตัวไปลงนรก เหมือนเพลงไปไปไปลงนรกเสียเถอะที่รัก เมื่อถึงวันนั้นประตูนรกก็จะปิดทันที และคาดว่าต่อไปวิญญาณร้ายและสมุนจำนวนมาก รวมทั้งลูกของวิญญาณร้าย จะไม่ได้ออกมารับส่วนบุญอีกต่อไป เพราะดันไปทะลึ่งแหกกฎ เหมือนหิวแสง คุยโม้โอ้อวดไม่หยุด จึงถูกตามล่ายิ่งกว่าปลาหมอคางดำ ตายเพราะปาก นี่เป็นนิทานประตูนรกเปิดและปิด จึงเล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก ขอให้ท่านผู้มีศีลมีธรรม จงเจริญในธรรมตลอดไปสาธุด้วยความเคารพ หมอนิดกิจจา ทวีกุลกิจ 27 สิงหาคม 2567 ขอบคุณสยามนิวค่ะ